มาแล้วค่ะเพื่อนๆ พูดไม่ทันขาดคำ มาจริงๆแต่ไม่มีพายุค่ะ เมื่อกี้เราได้ยินเสียง อึ่งอ่างร้องแถวนี้ ได้ยินเสียงอึ่งอ่างร้องแถวนี้ค่ะ หายไปไหนละ จะดีใจมากค่ะมีอึ่ง โอ้ยสดชื่น ชื่นฉ่ำหัวใจ ลูกยัง ไม่กลับประตูบ้านยังไม่ได้ปิด ดีใจมากๆเลยค่ะ วันนี้คงจะมีแมงมันอีกค่ะเพื่อนๆ ถ้าตกเช้าๆนี้ ดึกๆแมงมันก็คงออก ว้าว ดีใจจัง ใจจังเลย ชื่นฉ่ำหัวใจ เย็นฉ่ำ เชียงใหม่ค่ะเพื่อนๆ อำเภอสารภีค่ะ ปวด <laughs> ปวดฝนตกค่ะเพื่อนๆ วันก่อน น้ำฝนเขาจะรั่วตรงมา จากตรงนั้นนะคะ แล้วทีนี้เพื่อช่างเข้ามาซ่อมให้แล้ว ตอนนี้ไม่รั่วแล้วค่ะ ไม่รั่วแล้วเราก็จะได้ล้าง ขัด ก็จะ ล้างเตียงนั่นด้วย พอเอาเตียงออกมาก็ฝนตกมันก่อน วันก่อนนั่นก็ ร้อนเพลีย มนุษย์หนังบางอย่างเรา ฝนไม่ตกก็ร้อน ฝนตกมากๆก็หนาวอีก โอเคนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆที่อยู่จังหวัดไหนฝนยังไม่มาก็ขอให้ฝนไปหาเร็วๆนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ อ้าว อยู่ไหนแล้วเรา อ๋อ อยู่นี่ สู้ๆค่ะเพื่อนๆ